สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เรามาถึงงานแล้วนะครับผมพี่น้อง
อ๋อไป
ตอนนี้อยู่งาน
เมื่อกี้เราก็ไปบ้านน้องเพลงพิมรดามาไป ซอยงานนั่นคุณตาน้องเพลงเราบ่เห็นน้องเพลงน้องเพลงไปซื้อกับข้าวมาค่ะ
พ่อใหญ่ครับผมพ่อใหญ่น้องเพลง ยังไปเบิ่งอายุเราอยู่คุณตาเรา
อะไรปี
เจ็ดสิบสี่ปี
บอก
งาน
ฮะ
เจ็ดสิบสี่ปี
อ๋ออีหวันก็มาแปดที่สั่น
เอาได้มาใส่แปดสิบเอ็ด
โอ้ยพ่อใหญ่น้องเพลง
นั่นดิ
พ่อใหญ่น้องเพลง
เป็นบ้าเป็นบอไปเด้อ
เจ็ด เจ็ด เจ็ดสิบสี่ปีไปเบิ่งแล้ว นะครับผม ตอนนี้ทีมงานก็มาแล้วแหละ
คือคนที่ตก
ไม่รู้จะมาแล้วครับผมวันนี้เราเป็นเจ้าภาพ สวดอภิธรรมนะครับ ได้ชื่อเจ้าภาพนะครับเนาะ เฟืองล่างไอตัว
พออน้องจะไม่มีคน
ตัวนี้ก็ นี่ครับผมนุชซิงนุชซี่นะฮะจานบิว น้องไม้แล้วก็พวก เจหมีนะครับ โอ้เราก็ได้หลายอยู่เนาะ แปดปีเท่าไรก็
แปดสิบเอ็ดปี
โอ้แปดสิบเอ็ดปีไม่ไม่ใช่ข่อยได้แปดสิบสี่พ่อใหญ่ข่อยได้เจ็ดสิบเอ็ด พ่อใหญ่ข่อย
ได้ได้แปดสิบสี่บ่
เออแปดสิบสี่ปี งางาเจ้าเลยแล้วได้เท่าไรเก้าเท่าไรก็ เก้าสิบเท่าไรก็
เก้าสิบเก้าสิบแปดของยายคนนี้
โอ้ยเก้าสิบแปดปีแล้วแม่
แต่ว่าลูกเราบ่ยืนคนนี้มีแต่เรายืน
ปวดทั้งเนาะ เออ
เรา
ลูกเราได้ผู้ละห้าสิบหกสิบ
เรายื่นกับลูกเรา
อากาศนะพี่น้องเนาะ ครับผมฝนกำลังตกนะครับ สวดอภิธรรมศพขึ้นที่ไหนขึ้นนี่ขึ้น ขึ้นสองเหรอ
อีกสอง
ขึ้นที่สอง
เรียนจังลูกกันอยู่
ได้อืม
ได้ได้คือเจ้าภาพ คุณจันทร์คุณย่าภาพ อ่าพอสมจิตบ่อทอง
คุณพ่อสมจิตบ่อทอง
พอถนอม
จอยเข้าไปนั่งห้องคุณบ่
ที่เราสอนเฮา
พี่น้องคุณพ่อสมจิตบ่อทองก็เป็น
สอนเฮาจังได
โอ
นั่นเป็นลูก
้
เราอยู่บ้านเฮาเตยนี่เฮียนเราอยู่เฮียนเฮียนหยัง
ศิษย์นะครับเป็นลูกศิษย์ของอัน ของของพ่อใหญ่เลิศด้วยกันนะครับเนาะ
มันไม่ได้ตก
ตกแห้งพร้อมเด้บ่ยั้งไงนี่
เสียผ้าเฮาติสิบ่เปียกบ่
ตกคักตกแน่บ่ บ่เปียกดอก อิหยังคือเกลืองเขาเด้
ขี้เกียจโซ่สินได้แล้ว
คือเกลืองคักเด้
แหน่อยู่ดิจังหน่อยอยู่ดิ
บ่ รับงานเท่าใดก็ เขียนงานที่เขียนใจไป รับงานวงไงเท่าใด
สี่ล้านห้า
วงหน่อย
วงหน่อยพันเจ็ด
เออวงเอาวงหน่อยได้บ่เอาละสิจ้างวงหน่อยได้บ่บัด
ฮะ เต็มละวงหน่อย
เต็มแล้วโอเคเหลือแต่วงไง
แม่น เหลือแต่วงใหญ่
ไอไปขายหน้ากันเด้อ
โอเค ไม่อยู่ผู้ใดนี่ ผู้ใดนี่ ข่อยตั้งบ่อยากจักคนปานใดเด้ข่อย
กึ่ง โอ้กึ่ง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 กลางปีกกลางปีกกึ่งเออ
ดึงดัง
กึ่งละงางละงาง พี่หมีนะครับผมทีมงานเรานะฮะมาแล้วนะครับแล้วก็น้องไม้นะคะทีมงานเรา สวยนะลูก ซี่แล้วก็อาจารย์บิวนะครับ วันนี้นี่ลุยนะครับเป็นผู้นำ นำทีมงานนำสวด ประหยัดบายศพพยายามทับเด้อ ครับ คุณพ่อเลิศนะครับพี่น้องเป็นเป็นครู ของบอดแพ้วนะครับพี่น้องสอนลำตั้งแต่บอดแพ้วหน่อยๆพุ่นละ สมัยได้กี่พี่น้อง จอย เอ คิดว่าตุมงกับเล่าอยู่บ่ ฮะ
อืม
คิดว่าตุมงกับลูกลูกศิษย์เป็นเพศเลือดบ่
แม่นนั่งมาอยู่เด้อบ้านเห็นอยู่
อ่ะ คิดว่าตุมงกับตะกี้เคยผมได้ยินแต่คิดว่าตุมงเราดังครับคิดว่าตุมง
ก็ หมู่กันกับข่อยนี่เนาะ
บ้านห้องก็หูว่าเสมือนว่าเราล่ำคุยกันกับบอดแพ้ว
พร้อมกัน
ครับผมเรามาดูว่า มีใครมาแล้วบ้างพวงหรีดนะฮะ ฮอสตี้พิธีกรเสียงทองนะครับบ้านฮักน้องเพลงพิมบาดา โรงเรียนอนุบาลจำรูนโรงเรียนน้องกี้ครับโรงเรียนน้องกี้พี่น้อง บ้านฮักรังสีมันนะครับผม น้องเพลงพิมบาดาแสงทองนะครับผมบ้านฮักแคมปัสนะครับ ลูกศิษย์อาจารย์หนึ่งไพ่นะครับน้องฮาร์ดพีรพัฒน์และบ้านฮักนะครับ โรงเรียนบ้านคำเตยน้องวินเนอร์แสงทอง แล้วก็ แพรพราวแสงทองกับน้องซันวงศธรนะครับ หลายบิวแสงทองน้องบิวน้องน้องบิวลูกศิษย์นะครับลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์เยอะนะครับ พี่หมีนันทิดาน้องละไมนะครับอาจารย์บิวมือกลองนะครับน้องไม้วรัญญาต้าสาธุ มาเปิดนะครับ งานเรา ฝนกำลังตก เดี๋ยวรอพระเนาะรอพระสวดอุทิศนะครับโอเคครับ
ตาปาธรรมาทัสสเนนะปะ ตาปะเหตุกาธรรมาภาวนายปะตาปะเหตุกาธรรมาเนวทัสสเนนะนะภาวนา อาปะเหตุกาธัมมาอาจยคามิโนธัมมาอาปัจจยคามิโน มาเนวจยคามิโนนาปัจจยคามิโนธัมมาเสกขาธัมมาอเสกขาธัมมาเนวเสกขานัง ธัมมาปริตตาธัมมามหากตาธัมมาอัปปมานาธัมมาปริตตาลมนาธัมมา มหากตาลมนาธัมมาอัปปมานาลมนาธัมมาหินา
นะครับผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลจำรูญพุทธลินนะครับ
เอาแม่ เจ้าก็ไปกับน้อง
จักน้องแน่ล่ะ
ให้น้องได้บ่ล่ะ ไปหนึ่ง
เออ
พอก้อย
สินั่งได้
แม่นาง
<laughs> เป็นตัวแทน
เพิ่นรู้จักอยู่ดอก
พร้อม คณะครู อนุบาลจำรูญพุทธลินนะครับ ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพชุดแรก
งานเจ้าภาพในวันนี้นะคะ
ครับขอบคุณครับ
บ่ถ่ายนี่ล่ะ ถ่ายคนหลาย
ชุดถัดไปครับ ชุดที่สองเจ้าภาพสวดพิธรรมครับ ทีมงานแพรวพราวแสงทอง
พี่โจมาแล้ว
ทีมงานแพรวพราวแสงทองเชิญครับ เจ้าภาพสวดพิธรรมถวายจตุปัจจัยทายธรรมหน้าอาสน์สงฆ์ครับ
อ้วนก็บ่ถอดให้น้อง
ใช่ละอ้วน
ยืนเซิง
อ๋อเราลืมข้าว ผู้ย้วน
สวัสดีค่ะ
ทีมงานของ แพรวพราวแสงทองนะครับซึ่งเป็นลูกศิษย์ลูกหาของคุณพ่อ
ขอบคุณค่ะ
เลิศธรรมชาติหรือคุณพ่อสมุนไพร ครับขอบคุณครับเชิญที่รับรองครับ
หนังตรงนี้หัวใจ นาง
ถัดไปครับ เจ้าภาพ ถัดไป สมจิตบ่อทองนะครับสมจิต บ่อทอง เจ้าภาพสวดพิธรรมนะครับ ขอเชิญตัวแทนครับคุณแม่ สุดตายาวโนภาสนะครับ คุณแม่ไคศรี